ลูกเขยมังกรบทที่ เจ็ดร้อยยี่สิบห้า ปัญหาทุกอย่างมีทางออก ศีลสามนายได้ยินไหมผู้ชมคิดว่าต้องนายพ่ายแพ้ให้หงยี จียุ่นในบริเวณของผู้ชมได้ยินเสียงวิพากษ์วิจารณ์จากผู้ชม และในขณะนี้อดไม่ที่จะเยาะเย้ยศีลสาม เมื่อได้ยินคำพูดของจียุ่นศีลสามก็หุบยิ้มแล้วพูดด้วยใบหน้าที่จริงจัง ตอนแรกฉันไม่สนใจการแข่งขันนี้เลย แต่หงยีทำให้เพื่อนของฉันขุ่นเคือง และขู่ว่าจะฆ่าเฉินเฟิงฉันจะทนได้อย่างไรดูเหมือนว่าต้องสั่งสอนเขาสักหน่อยแล้ว เทียนอิงและจียุ่นคิดไม่ถึงว่าศีลสามจะพูดเช่นนี้ ต้องรู้ว่าพระรูปนี้เรียกตัวเองว่าเป็นคนถือคติคำสอนทางธรรมมาตลอด ไม่คาดคิดว่าในเวลานี้จะโกรธได้ ในระหว่างที่พูดคุยพวกเขาลุกขึ้นจากไปแล้วเดินออกจากสถานที่พร้อมกับผู้ชม วันนี้เฉินเฟิงของประเทศหวาเรียกได้ว่าดึงดูดความสนใจของผู้คน อย่างแรกคือฆ่าหลี่ชางซีภายในไม่กี่วินาที จากนั้นก็ประลองเป็นตายกับรอนในที่สุดก็ฆ่าคู่ต่อสู้แทบจะพิสูจน์ความแข็งแกร่งทั้งหมดของตัวเองให้เห็น เฉินเฟิงของประเทศหวากับจั่วจู้ผู้ชำนาญศิลปะการต่อสู้ของญี่ปุ่น และหงยีแชมป์ที่นิยมของประเทศอเมริกาได้เซ็นสัญญาประลองเป็นตายแล้ว ทั้งสามคนใครกันแน่ที่สามารถหัวเราะได้นานสุด ข่าวนี้ถูกเผยแพร่ไปยังบนโลกอินเทอร์เน็ต ในขณะที่จอมยุทธจากทั่วโลกรู้เกี่ยวกับข่าวดังระเบิดนี้ และชื่อของเฉินเฟิงก็ปรากฏในความสนใจของทุกคนอีกครั้ง สำหรับเรื่องทั้งหมดจากโลกภายนอกนี้ เฉินเฟิงไม่ได้สนใจหลังจากกลับไปที่พักรับประทานอาหารเสร็จแล้ว โทรศัพท์มือถือของก็ดังขึ้นเฉินเฟิงก็หยิบมันขึ้นมาดูเป็นวิดีโอคอลที่โทรมาจากเซี่ยเมิ่งเหยา เฉินเฟิงนิ่งไปเพียงครู่เดียวคาดไม่ถึงว่าเธอจะวิดีโอคอลมาหาตัวเองในเวลานี้ จากนั้นกดปุ่มรับสาย ในวิดีโอคอลเซี่ยเมิ่งเหยายังคงยิ้มเหมือนดวงอาทิตย์ สวมเสื้อเชิ้ตสีขาวผมสีดำยาวสลวยพลิ้วไปตามธรรมชาติกำลังเดินอยู่ในมหาวิทยาลัยในขณะนี้ ซึ่งให้ความรู้สึกของนักเรียนที่อ่อนเยาว์ ยินดีด้วยกับนายด้วยนะนายสามารถเข้าสู่ สิบหก อันดับแรก และเอาชนะศัตรูได้อีกครั้งยินดีด้วย เซี่ยเมิ่งเหยาเอ่ยปากก่อนและพูดด้วยใบหน้าที่เต็มไปด้วยรอยยิ้ม ฮือ เธอฟังใครพูดมา เฉินเฟิงสับสน จะเป็นใครไปได้อีกละเจ้าสามห่วงไง เซี่ยเมิ่งเหยาหัวเราะแฮะแฮะแล้วพูดต่อว่า ตอนนี้นายเป็นจุดสนใจของทุกคนในโลกแห่งศิลปะการต่อสู้ เฉินเฟิงพูดไม่ออกเล็กน้อยพูดด้วยรอยยิ้ม เธอก็รู้จักฉันดีชื่อเสียงปลอมๆพวกนี้ฉันไม่สนใจ ถึงอย่างนั้นก็เถอะแต่ตอนนี้ชื่อเสียงของนายก็แพร่กระจายไปแล้ว เรียกได้ว่าไม่อยากเป็นจุดเด่นเพราะกลัวภัยที่ตามมา เซี่ยเมิ่งเหยาหุบยิ้มและพูดด้วยใบหน้าที่จริงจัง นายต้องรู้ว่าแม้ว่าตอนนี้นายจะถูกทุกคนจับตามอง แต่มันก็อันตรายมากนายรู้ไหมว่ามีคนกี่คนที่ต้องการฆ่านายเพื่อสร้างชื่อให้ตัวเอง ฮ่าฮ่าไม่ต้องเป็นห่วงหรอกนะปัญหาทุกอย่างมีทางออก เฉินเฟิงกล่าวด้วยรอยยิ้มในระหว่างการสนทนานั้นผ่อนคลายมาก เหตุผลที่เขาเป็นแบบนี้เป็นเพราะเขากลัวว่าเซี่ยเมิ่งเหยาจะเป็นห่วงเขา อย่างไรก็ตามแม้ว่าเฉินเฟิงจะพูดเช่นนี้ เซี่ยเมิ่งเหยาก็ยังคงกังวลมาก เพราะการแข่งขันเพิ่งเริ่มต้นได้ไม่นาน และด้านหลังก็เป็นศัตรูที่แข็งแกร่งทั้งหมด การแข่งขันของเฉินเฟิงในวันนี้บทขยี้สามอันดับแรกได้อย่างโดดเด่น ฆ่าฟัดหลี่ชางซีและรอนจากนั้นก็ท้าทายจั่วจู้จากญี่ปุ่น หงยี่จากสำนักหงเหมินเรียกได้ว่าโดดเด่นครอบคลุมเหนือกว่าอาเธอร์ วิลเลียมเติ้งนี สิ่งนี้ทำให้เฉินเฟิงเพิ่งมาถึงในวันสอง ดึงดูดความสนใจของทุกคน การแข่งขันของเฉินเฟิงเกิดจากการต่อสู้กระหายประลองเป็นตายกับรอนเมื่อวานนี้ แข่งขันเสร็จก่อนกำหนดวันนี้เขาไม่จำเป็นต้องแข่งขัน อย่างไรก็ตามเฉินเฟิงไม่ได้นิ่งนอนใจในเรื่องนี้ ยังคงมาดูการต่อสู้อย่างแรกเพื่อเป็นกำลังให้เทียนอิง ศีลสามและจียุ่นอย่างที่สองเพื่อเรียนรู้ทักษะศิลปะการต่อสู้เพิ่มเติม เพื่อเสริมสร้างท่าหักแม่น้ำของตัวเอง เมื่อเทียบกับการแข่งขันเมื่อวานแล้ว การแข่งขันวันนี้น่าสนใจเล็กน้อย นี่เป็นเพราะอาเธอร์คู่ต่อสู้ของวิลเลียมและเติ้งนีต่างยอมแพ้โดยไม่มีการต่อสู้ คนที่เข้าร่วมการแข่งขันไม่ใช่คนโง่ พวกเขาสามคนนี้ใครบ้างที่แตะต้องได้ พูดถึงอาเธอร์ก่อนเอาชนะคู่ต่อสู้ของเขาด้วยแรงบีบคั้นตั้งแต่แรก ทำให้คู่ต่อสู้ไม่ที่จะลงมือ จากนั้นก็คือวิลเลียมเขายิ่งไม่ต้องพูดถึงใช้วิธีนองเลือดเพื่อฆ่าผู้เข้าแข่งขันทุกคนที่ต่อสู้กับเขา และทำให้ทุกคนหวาดกลัว นอกจากนี้ถึงแม้ว่าเติ้งนีเขาจะบอกว่าเป็นพระแต่กลับก็เป็นคนโง่ในการต่อสู้ แม้ว่าเขาจะฆ่าคนไม่เป็นแต่เขาก็ไล่กระหน่ำต่อยคู่ต่อสู้ ทำให้คนแทบทนไม่ไหว รู้ถึงความแข็งแกร่งของทั้งสามคนแล้ว เว้นแต่รนหาที่ตายหรือว่าคันไม้คันมืออยากโดนตี นอกจากนั้นไม่มีใครจะต่อสู้กับพวกเขา ไม่รู้ว่าเหตุเป็นเพราะเติ้งนีหรือเปล่า ตอนที่จียุ่นแข่งขันก็ไล่กระหน่ำต่อยคู่ต่อสู้ และการแข่งขันก็จบลงในเวลาอันสั้น สารเลวเหมือนกับไอ้เติ้งนีจริงๆ ผู้เข้าแข่งขันที่พ่ายแพ้ให้กับจียุ่นอดไม่ได้ที่จะบ่น ทันทีที่คำพูดนี้ของเขาออกจากปาก ไม่เพียงแต่ผู้ชมรอบข้างแม้แต่จียุ่นอดไม่ได้ที่จะหัวเราะออกมาดังๆรู้สึกละอายเล็กน้อยและจียุ่นก็ประสานมือคำนับให้กับผู้เข้าแข่งขัน แต่ในเวลานี้ผู้เข้าแข่งขันถูกต่อยตีจนโมโห ไม่เห็นค่าหันหลังแล้วจากไป การแข่งขันของฉันจบลงแล้วฉันไม่มีโอกาสเข้ารอบแล้วมันขึ้นอยู่กับพวกนายสองคนแล้ว จียุ่นกลับไปยืนอยู่ที่บริเวณของผู้ชมข้างเทียนอิงและศีลสามแล้วพูดเมื่อเห็นสีหน้าของเขาหดหู่เล็กน้อย จียุ่นรู้สึกว่าตัวเองซวยเล็กน้อยหากไม่ได้ถูกแบ่งไปกลุ่มที่แข็งแกร่งบางทีเขาอาจจะยังมีโอกาสผ่านเข้ารอบแต่ไม่ได้เป็นไปตามที่หวังเมื่อได้เผชิญหน้ากับเติ้งนี ฉันไม่สนใจสิ่งนี้สิ่งเดียวที่ฉันสนใจคือหงยี่ฉันจะต้องสั่งสอนเขาสักหน่อย ดวงตาของศีลสามประกายด้วยความตั้งใจในการต่อสู้ แต่เทียนอิงไม่ได้พูดอะไรคู่ต่อสู้ของเขาคือซุปเปอร์ปาขาหนึ่งในสิบหกคนที่แข็งแกร่งคู่ต่อสู้มาจากอียิปต์และความสามารถแข็งแกร่งมาก ที่สำคัญการต่อสู้ระหว่างพวกเขาสองคนนี้ยังเป็นการต่อสู้ครั้งสุดท้ายของกลุ่มก็ขึ้นอยู่กับว่าพวกเขาคนใดสามารถชนะแล้วผ่านเข้ารอบได้ สำหรับการต่อสู้ของซุปเปอร์ปาขาและเทียนอิงคนส่วนใหญ่มีแนวโน้มมาที่ซุปเปอร์ปาขามากกว่าโดยคิดว่าเขาจะชนะแน่นอนแน่นอนว่าเฉินเฟิงไม่ได้คิดอย่างนั้นและเทียนอิงก็ยิ่งคิดเช่นนั้น ผ่อนคลายสู้สู้เฉินเฟิงมองไปที่เทียนอิงที่กำลังเชียร์อยู่ อืมฉันจะทำให้ดีที่สุด เทียนอิงพยักหน้าตอบกลับเฉินเฟิงหากพวกเขาชนะการต่อสู้ครั้งนี้การแข่งขันครั้งต่อไปจะเป็นการต่อสู้กับจั่วจู้จากญี่ปุ่นหากชนะอีกครั้งก็จะสามารถต่อสู้กับเฉินเฟิงได้ ใช่แล้วถ้านายต่อสู้กับจั่วจู้ต้องระวังตัวด้วยยังมีศีลสามนายก็เหมือนกันต่อสู้กับหงยี่อย่าได้ประมาท เฉินเฟิงอดไม่ได้ที่จะนึกถึงเฟติโตเฟติโตเคยพูดคุยกับเขาแค่ไม่กี่ครั้งยังถูกกลากโยงตอนนี้เทียนอิงและศีลสามอย่าได้มีเรื่องที่คาดการไม่ถึงเพราะเหตุนี้เลย อืมรู้แล้วน่า เทียนอิงและศีลสามตอบกลับพวกเขาสังเกตเห็นความแน่นหนาจริงจังในคำพูดของเฉินเฟิงต้องรู้ว่านิสัยอย่างเฉินเฟิงไม่ค่อยทำเช่นนี้ เมื่อเทียบกับสองแมตช์เมื่อวานที่น่าตื่นเต้นของเฉินเฟิงการแข่งขันในวันนี้แทบจะไม่มีความหมายโดยเฉพาะกับอาเธอร์วิลเลียมและเติ้งมีผู้เข้าแข่งขันที่ต่อสู้เลือกที่จะยอมแพ้ท่ามกลางสถานการณ์เช่นนี้เห็นได้ชัดการแข่งขันดูน่าเบื่อมากทำให้เกิดเสียงบ่นจากผู้ชมจำนวนมาก รู้สึกเหมือนได้แสดงความแข็งแกร่งในเวทีระดับโลกทันใดนั้นราวกับกลับไปที่คณะละครงิ้วของในหมู่บ้าน สถานการณ์นี้ดำเนินต่อไปจนถึงการแข่งขันกลุ่มที่สิบสอง การต่อสู้ครั้งนี้เป็นการต่อสู้ระหว่างเทียนอิงและซุปเปอร์ปาขาในช่วงแรกความแข็งแกร่งของทั้งสองคนค่อนข้างคล้ายกันเทียนอิงแสดงความสามารถออกมาอย่างยาวนานเต็มที่และท่วงท่าสุดท้ายสับภูเขาเทียนงดงามอย่างหาที่เปรียบไม่ได้ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งกดถูกใจ ด้วยนะคะโปรดติดตามตอนต่อไปตอนที่บทที่เจ็ดร้อยยี่สิบหกความโกรธ